สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับผมอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครนะครับผมวันนี้ได้มาส่งปุ๋ยครับผมลูกค้ารอบที่2อยู่ที่บ้านศรีสุขห้วยโมง ท่าศิลา อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาติดตามนะครับผมสวนพ่อแหล่นะครับผม
อืม
พ่อสวัสดีครับครับพ่อครับ
สวัสดีสวัสดีจ้า
ครับพ่ออันนี้เป็นรอบ2แล้วนะพ่อเนาะ
รอบสอง
ใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับผมปุ๋ยเคมีเอเวอเรสต์ครับผมแล้วกล้องมาใกล้ๆครับผม
อืม
ใกล้ๆเอาพ่อว่าความรู้สึกครับผมความรู้สึกที่ใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์ไปเป็นยังไง
เอาก็ดีแล้วล่ะ
ครับผม
น้ำยางคุณดีอยู่
น้ำยางขุ่นดีเนาะ
จะว่าได้เอาอีกกันแล้ว
<laughs> ได้สั่งมารอบ2เนาะพ่อเนาะ
แล้วมารอบสองอ่ะ
ครับผมจักมีดครับผมขายครั้งหนึ่ง
ประมาณ6 มีดนี่แหละ
หกมีดนะครับพ่อรอบที่แล้วเนี่ยได้ประมาณจักโลครับผม
อะไร600 กิโลอยู่
600กว่าเนาะอย่างประมาณ1,000กว่าบ่ครับพ่อ
พันอยู่
พันกว่าเนาะ
แต่บ่ได้กี่เบิด
อ๋อมันบ่ได้กรีดเบิดแต่
บ่ได้กี่เบิด
อ๋อแต่สวนยางประมาณพันกว่านะครับเนาะ ครับเป็นจังไดครับผมความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ของต้นยางใส่ไปแล้ว
ใส่ดีน้ำยางไรดีด้วยล่ะ
อ๋อพ่อรอบที่แล้วพอสั่งไปจักสอบ
10
10กระสอบนะครับเนาะตอนในสั่งยอดจองนะครับพ่อเนาะ
ยอดจอง
ครับพ่อนี่ก็ใบเขียวดีเนาะพ่อเนาะ
ดีเชียว ที่แรกว่าจะเอาพุ่นแล้วเดือน6พุ่นแล้วก็จะเอาจัง20สอบว่าสั่นสั่งว่าจะเอาจัง20สอบ
อ๋อ <laughs> ก็เลยมาได้
นี่ลูกสาวว่าโทรมาเอาสั่งให้เราได้อเพราะว่าเอามาทั่วสนอก
อ๋อ ครับผม
เดือน 6นานิ่มดีอยู่เด้ล่ะ
กรีดง่ายป่ะครับพ่อ ยาง นิ่มดีตามสโลแกนป่ะ
ตามธุรกิจ
ตามสโลแกนที่ผมแนะนำว่าครับผมเปลือกนิ่มกรีดง่ายน้ำยางข้นเนาะน้ำหนักดีแต่ก่อนบ่ใส่ของเอเวอเรสต์นี่เป็นยังไงครับพ่อ
น้ำหนักดี น้ำยางไม่ใส
มันใส
มันบ่
แตกต่างไหมครับพ่อ
มันใสมันบ่ขุ่น ในยางมันขุ่น
ลาที่สำคัญที่สุดล่ะก็คือต้นทุนพ่อเป็นยังไงตาม
มันต่ำมันต่ำ
มันต่ำเนาะแตกต่างจากที่ใส่ปุ๋ยที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
แต่ตั้งปุ๋ยเคมี
อ๋อปุ๋ยเคมีที่พ่อใส่มาเนาะ ครับครับโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้ผมสิมาติดตามอีก เทื่อนึงเนาะครับผมครับผมสิใส่ยังสิตลอดไปบ่พ่อ
สิใส่ตลอดไปนะเอ้า
ครับกับสวนยางพาราเนาะโอเคครับผมขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับ